Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift สามจุด สาม บี กัน มาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ กับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยครับ แบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ด เพื่อนๆสนใจนะครับก็อย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz และคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ ดับเบิลยู ที ซี Wildrift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนๆไหนสนใจนะครับอยากหาเพื่อนเล่นอยู่ในสังคมที่เป็นมิตรกับทุกคนนะครับก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าใน patch note Wild Rift สามจุด สาม บี นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ก่อนเลยครับมีมาหมดสองตัวนะครับนั่นก็คือตัวของ Samira สุดยอด เอ ดี ซี สายต่อ combo นะครับที่บอกเลยว่าใครที่เล่นไม่เป็นนะครับผมมีโอกาสที่จะไปแจกหน้าป้อมศัตรูเยอะมากนะครับแม้แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นนะครับบอกเลยว่าตัว Samira นั้นเป็น เอ ดี ซี สายโจมตีระยะใกล้และไกล ที่สามารถสร้างช็อตจังหวะสวยๆและเก็บ pentakill ได้ไม่ยากเลยล่ะครับรวมถึงอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของ Sion ครับเครื่องจักรสรรหารคืนชีพครับซึ่งตัวละครนี้นะครับผมมีความสามารถในการ tank ทำ damage สร้าง ซี ซี ผมบอกเลยครับผมว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่หลายคนนั้นชื่นชอบอย่างมากเลยแหละครับซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับจะมาในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปยังไงก็รอเล่นกันได้เลยนะครับกับตัว Event Weapon of Noxus นะครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมตอน เจ็ดโมงเช้าพร้อมกันนั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงส่วนของการ buff nerf แชมเปี้ยนนะครับโดยเราจะมาดูในฝั่งของแชมเปี้ยนที่ได้ buff กันก่อนนะ ตัวแรกครับนั่นคือ Blitzcrank ครับ Blitzcrank นะครับผม skill หนึ่งในการดึงศัตรูนะครับจะมี cooldown ที่ลดลงครับทำให้สามารถดึงศัตรูได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็ทำให้ Blitzcrank นั้นน่าเล่นขึ้นนะครับใครนะครับผมที่สามารถปั่นหัวศัตรูได้นะครับผมเก่งๆเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ skill หนึ่งแม่นๆเนี่ยก็สามารถสร้างจังหวะที่ไม่คาดคิดให้กับศัตรูและเสีย position ได้เก่งมากๆเลยครับสำหรับตัว Blitzcrank กากัสกากัสนะครับผมผู้พัฒนาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่เก่งเท่าที่เพียงพอที่ต้องการนะครับดังนั้นจึงทำการ buff ให้เก่งขึ้นกว่าเดิมครับ skill passive ครับ heal จาก หกเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดครับเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดครับแล้วก็ skill ที่สองครับอัตราส่วนความเสียหายจากพลังเวทนะครับผมหรือว่า เอ พี ratio จาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ skill ที่สามครับ เอ พี ratio ครับหรือว่าอัตราส่วนความเสียหายจากพลังเวทจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับโดยรวมนะครับก็ทำให้กากัสนะครับสามารถที่จะ heal ด้วย skill passive ได้เก่งมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถยืนเลนและมี sustain ในการอยู่เลนเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ skill ที่สองที่สามเนี่ยก็แรงขึ้นด้วย ดังนั้นนะครับผมตัวกากัสปกติแล้วก็อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างเก่งนะครับถ้ามีการ buff บ้าแบบนี้อาจจะเห็นกากัสถูกหยิบมาเล่นใน rank มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ครับเนอร์ติลุสเนอร์ติลุสนะครับผู้พัฒนาบอกว่าตัวเนอร์ติลุสนั้นยังไม่เก่งเพียงพอครับผมยังไม่สามารถถูกหยิบได้เยอะเท่าที่ควร ดังนั้นถึงมีการ buff ใส่เข้าไปเลยครับค่าสถานะพื้นฐานครับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก สามร้อยยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น สามร้ ร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผม cooldown ลดลงครับ หนึ่ง วินาทีทุกเลเวล แล้วก็ความเร็วของ projectile หรือว่า skill เนี่ยก็จากปกติ สิบหก เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด หน่วยครับ แล้วก็ skill ultimate นะครับผมความเร่งเริ่มต้นนะครับจากปกติ สองจุดห้า วินาทีนะครับกลายไปเป็น หนึ่ง วินาทีครับ แล้วก็ cooldown ลดลง สิบ วิทุกเลเวลครับ โดยรวมนะครับผมเนอร์ติรุสนั้นก็จะเป็นตัวละครที่สามารถที่จะใช้ skill หนึ่งได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับผมเพราะว่า cooldown ลดลงไม่พอแล้วก็ตัวของตะขอสมอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นด้วยนะครับรวมถึง skill ultimate เนี่ยก็มีระยะเวลาในการใช้งานที่เร็วขึ้นนะครับเพราะหลายคนเนี่ยพูดเหลือเกินว่าแม่ใช้ ulti ไปทีนึงเนี่ยกว่ามันจะตุ้ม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 ตามไปเนี่ยมันช้าซะเหลือเกินนะครับดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการเพิ่มให้มันเร็วขึ้นและยังไม่พอยังลบ cooldown อีกไปสิบวิเลยครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมสิบวินาทีเนี่ยมันก็เพียงพอที่สามารถลบกับ cooldown ของ item ต่างๆแล้วสามารถใช้ได้แทบทุก fight เลยล่ะครับซึ่งจุดนี้เองก็อาจจะทำให้เนอร์ติรุสนั้นน่าหยิบใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยล่ะครับทริสตาน่าผู้พัฒนาบอกว่าค่อนข้างที่จะทำความเสียหายได้ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่ามันติดติดขัดขัดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับถามว่าตัวมันเก่งไหมเก่งนะครับแต่ว่ามันเหมือนแบบมันมีช่อง gap ที่มันยังไม่เพียงพอดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการ buff skill นั่นเองครับ skill หนึ่งครับ cooldown ลดลงครับ สอง วินาทีทุกเลเวลซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้ตัวของทริสตาน่านั้นสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะบางคนเนี่ยมองว่า skill หนึ่งเนี่ย cooldown มันนานเกินไปดังนั้นก็เลยใช้ได้ถี่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ skill ที่สามครับระยะเวลาในการใช้ skill จากปกติ ศูนย์จุดสองเจ็ด วินาทีเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม วินาทีสำหรับตรงนี้สำหรับใครที่งงนะครับก็คือ skill สามเนี่ยเวลาเราทำการร่ายใส่ศัตรูเนี่ยมันจะต้องมีการชะงักนิดนึงใช่ไหมอันนี้ก็จะชะงักน้อยลงนะครับก็ทำให้ไม่ค่อยเสีย movement ในการใช้ skill นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วก็ทำให้ทริสตาน่านั้นน่าเล่นขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับใครที่เป็น main เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรไปส่วนใครยังไม่เคยลองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแชมเปี้ยนท้ายเกมที่เก่งมากๆเลยครับวารัสวารัสนะครับเป็นแชมเปี้ยนที่ผู้พัฒนาบอกว่าไม่สามารถใช้งาน build เน้นโจมตีได้หรือว่า build สาย skill ยังคงเป็นทางเลือกที่เขาใช้กันเยอะนะครับผมเพราะว่าต่อได้เยอะกว่าดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการเพิ่มตัวเลือกแล้วก็ buff ให้สามารถไปเล่นสาย build ที่เน้นการโจมตีแบบ on hit อะไรแบบนี้นะครับ skill passive ครับระยะเวลานะครับผมจากปกติ ห้า วินาทีในทุกเลเวลตอนนี้นะครับผมจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้า หก เจ็ด แปด วินาทีนะครับโดยขึ้นอยู่กับเลเวลของแชมเปี้ยนครับเอ่อสำหรับใครไม่รู้นะครับความสามารถนี้จะทำให้ตัวของวารัสนั้นเพิ่มความเร็วในการโจมตีมากยิ่งขึ้นมากๆนะครับกรณีที่ช่วยฆ่าหรือว่าสามารถสังหารศัตรูได้นะครับก็จะนานขึ้นตามเลเวลของตัววารัสแล้วนะ skill ที่สองครับ cooldown ลดลงนะครับจากปกติ ยี่สิบห้า วินาทีทุกเลเวลครับลดเหลือ ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบแปด สิบหก วินาทีครับก็สามารถแก้ไขปัญหาที่ผู้เล่นหลายคนมองว่า skill ที่สองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้แบบไม่ถี่พี่แกใช้งานทีนึงเนี่ยก็ต้องรอถึง ยี่สิบห้า วินาที ซึ่งมันนานเกินไปครับซึ่งจุดนี้เองก็ทำให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยตัววารัสนั้นสามารถเล่น build on hit ในการกด skill สองได้ดีขึ้นครับส่วน skill ที่สามครับ cooldown ก็ลดลงครับจากปกตินะครับ สิบหก สิบสี่ สิบสอง สิบ วินาที ลดเหลือ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ วินาที ซึ่งจุดนี้นะครับจะเห็นว่าตัวของ skill ที่สามเนี่ยจะสามารถใช้ในช่วงประมาณต้นเกมหรือกลางเกมได้เยอะมากยิ่งขึ้น เพราะว่า skill สามเนี่ยบางทีหลายคนมองว่า cooldown อาจจะนานเกินไปสู้ skill หนึ่งไม่ได้ ดังนั้นจึงทำการลด cooldown ในช่วงต้น เพื่อใช้งานได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าในเลเวลที่สี่เนี่ยก็ยังมี cooldown ที่ สิบ วินาทีเหมือนเดิมนะครับรวมๆแล้วนะครับใครที่เล่นวารัสอยู่แล้วนะครับก็ สามารถเล่นได้อย่างปกติเลยครับ คือมันเป็นตัวโกงอยู่แล้วนะครับสำหรับ patch นี้ ดังนั้นก็สามารถเล่นได้อย่างเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแค่ว่าใครอยากจะลองบิวไปเล่นในสายของการโจมตีเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับ ลองดูไม่เสียหายนะ และตัวละครสุดท้ายที่ได้ buff นะครับนั่นก็คือตัวของวูคงครับ ตัววูคงนะครับผมก็หลายคนอาจจะกังวลว่าโอ๊ยทำไม patch นี้พี่แกจะมา buff อีกแล้ว คือใจเย็นๆก่อนนะครับ คือใน patch ก่อนๆเนี่ยตัวของวูคงเนี่ยได้รับความสามารถในการข้ามตัวของกำแพงนะครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าพี่แกนั้นจะข้ามได้ยากเกินไปนะครับดังนั้นผู้พัฒนานะครับจึงทำการเพิ่มระยะของตัววูคงให้ข้ามได้ไกลขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจากที่ผมไปลองแล้วนะครับก็ skill ที่สองเนี่ยก็สามารถข้ามกำแพงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องไปชิดกำแพงอยู่ดี ดังนั้นสำหรับผมมองว่าตัวของวูคงใน patch นี้ก็ยังโกงเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดังนั้นใครที่เล่นวูคงป่าเนี่ยก็ถือว่าข้ามกำแพงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับดูในส่วนของการ buff ไปแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของการ nerf กันบ้างนะครับ nerf ตัวแรกครับนั่นก็คือตัวของ Kassadin ครับ Kassadin นั้นพูดตรงๆว่าโกงเกินเหตุเลยครับตอนนี้ ดังนั้นนะครับผมจึงทำให้ตัวของ Kassadin นั้นเหมาะสมกับคำว่า Assassin Mage มากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่า damage จะเยอะอันนี้ไม่เป็นไรผู้พัฒนามองว่ามันเป็นจุดที่เป็นปกติ แต่ว่าจะต้องตายง่ายนะครับ ดังนั้นค่าสถานะพื้นฐานครับเลือดเริ่มต้นครับจากปกติ หกร้อยสิบ ลดเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย และพลังชีวิตต่อเลเวลจาก หนึ่งร้อยสิบห้า ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้า ครับซึ่งในจุดนี้นะครับทำให้ตัวของ Kassadin นั้นค่อนข้างจะเปราะบางมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ดันไปเล่นสายแท้งอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายสำหรับตัวของ Kassadin นะครับคาซิกครับคาซิกนะครับตอนนี้ผู้พัฒนาบอกว่าตัวของคาซิกนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในตำแหน่งป่านะครับโดยเฉพาะยิ่งสู้กับตัวของเป้าหมายที่อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเก่งจนเกินเหตุเลยครับซึ่งปกติมันก็เป็นจุดเด่นไม่ใช่หรอวะแต่นั่นแหละครับผู้พัฒนาบอกว่าต้องทำการลดความสามารถลงไปครับทำให้ skill ที่หนึ่งนะครับความเสียหายต่อเป้าหมายที่อยู่เดียวๆนะครับตอนที่ติด passive เนี่ยจากปกติ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ลดเหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็ลด damage ลงไปครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าคาซิกยังคงเล่นได้เหมือนเดิมครับชอยวาน่าว่าที่แชมเปี้ยนสุดโกงนะครับผมในตำแหน่งป่าที่ตอนนี้เขาหยิบกันมาเล่นอย่างเต็มที่เลยครับเพราะว่าตัวชัยวาน่านั้นพูดตรงว่าทั้งถึกทั้งแรงเลยทีเดียวโดยชัยวาน่านะครับผมผู้พัฒนามองว่าตัวชัยวาน่านั้นค่อนข้างที่จะเก่งมากจนเกินไปนะครับดังนั้นจึงทำการ nerf ความสามารถและค่าสถานะลงไปครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตต่อเลเวลครับจาก หนึ่งร้อยสิบห้า ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้า ซึ่งจุดนี้เองทำให้ตัวของชัยวาน่าในช่วงท้ายเกมนั้นถึกน้อยลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ skill ที่สองครับความเสียหายจากปกติ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าชัยวาน่าก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า damage ที่มันมาเยอะแยะเนี่ยส่วนมากมันมาจาก skill สามนะครับดังนั้นชัยวาน่าเล่นได้เหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาแล้วฮะและตัวละครสุดท้ายนะครับผมที่มีการ nerf นะครับนั่นก็คือตัวของยูมิครับวงเล็บว่าสมควรนะครับโดยตัวของยูมินั้นนะครับผมเป็นตัวละครที่น่าเกรงขามและน่ารำคาญโดยเฉพาะที่อยู่ในมือของผู้เล่นที่เก่งกาจนะครับดังนั้นนะครับผู้พัฒนาจึงทำการ nerf ตัวของยูมิลงไปครับ เย้ สกิล passive ครับสำหรับตัวของยูมิครับโล่ป้องกันจากปกติ แปดสิบห้า ถึง สี่ร้อยสามสิบห้า ลดเหลือ หกสิบ จนถึง สี่ร้อยสิบ ครับ ก็ทำให้ช่วงต้นเกมนะครับเกราะที่ได้รับจากการที่ไปโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งครั้งเนี่ยก็ไม่เยอะมากจนเกินเหตุนะครับไม่งั้นเนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยยืนเลนด้วยยากเกินไปนะครับค่อนข้างโกงเลยทีเดียว แล้วก็สกิลที่สามครับฮิวน้อยลงครับจากปกติ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ สองร้อย นะครับลดเหลือ หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในช่วงต้นเกมการที่ฮิวได้ แปดสิบ นั้นมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยล่ะครับแต่ถามว่ายูมิยังคงน่าเล่นไหมก็ยังคงน่าเล่นเหมือนเดิมแหละครับยังไงพี่แกก็ยังโกงอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf แบบนี้ไปก็ตามต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงในโหมด ARAM โดยมีรายละเอียดตามนี้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ gameplay ครับอันดับแรกนะครับผมเรามาคุยเรื่อง rune กันก่อน rune อันแรกนะครับนั่นก็คือ rune Giant Slayer ครับ rune Giant Slayer นะครับผมก็ปกติแล้วจะเป็นโบนัสความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อโบนัสความเสียหายชีวิตสูงสุด หนึ่งร้อย หน่วย สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโดยที่โบนัสพลังชีวิตสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับถูกเปลี่ยนไปเป็นโบนัสพลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ต่อโบนัสพลังชีวิตสูงสุด หนึ่งร้อย หน่วย สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์โดยโบนัสพลังชีวิตสูงสุด ห้าร้อย หน่วย เอาง่ายๆนั่นก็คือเอ่อมันจะทำให้เราสามารถตีเราสามารถตีพวกที่เป็นแทงเลือดเยอะๆที่มี max เลือดสูงๆเนี่ยได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นใครที่เล่น เอ ดี ซี หรือว่าเล่นตัวละครที่จะต้องเจอกับพวกสายแท้งเอา rune นี้ไปเลยนะครับผมก็เก่งขึ้นแล้วก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ rune ต่อไปครับ Demolish ครับ Demolish นะครับผมได้รับการ buff ครับทำให้ตัวของ Demolish นั้นสามารถทำลายป้อมได้แรงขึ้นโดยขึ้นอยู่กับเลือดของผู้ใช้นั่นเองครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแรงขึ้นนะโดยความเสียหายครับจากปกติ สองร้อย บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดครับเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อย บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดครับก็แปลว่ายิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับเพิ่มขึ้นมาตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์แน่การเล่นยิ้มแป้นเลยมั้งเนี่ยต่อไปครับ Nimbus Cloak Nimbus Cloak นะครับผมเป็น rune ที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่ถูกเลือกใช้มานะครับผมเพราะว่าประโยชน์ของมันก็เพียงแค่กด spell แล้วจะวิ่งไวขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับก็มีการ buff ให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับโดยจะเพิ่มระยะเวลานะครับจากปกติจาก สอง วินาทีเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สาม วินาทีครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับจากปกติ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับก็สำหรับใครนะครับผมที่เล่นเป็นตัวเปิดเวลาใช้แฟลชก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง rune ที่น่าสนใจมั้งครับมาถึง rune สุดท้ายครับอย่าง Nullifying Orb rune ตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะเก่งจนเกินเหตุนะครับผมก็สัมผัสได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ในการป้องกันเลนได้ดีเกินไปดังนั้นโดน nerf ครับตามระเบียบพลังของโล่ป้องกันครับจากปกติ แปดสิบ บวกด้วยโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายไปเป็น หกสิบ บวกโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนะครับก็จาก แปดสิบ ลดเหลือ หกสิบ ครับก็เกราะได้รับน้อยลงแต่ว่าใครอยากหยิบไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมผมมองว่ามันก็ยังพอได้อยู่นะต่อไปครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของป่าครับทีนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องของระบบมังกรธาตุและ Elder Dragon ครับทีนี้นะครับผมจะมาพูดในส่วนของทางผู้พัฒนาที่มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบนี้ก่อนนะคือในตอนนี้นะครับผมระบบการล่ามังกรช่วงต้นเกมเนี่ยมัน เป็นจุดที่คนโฟกัสมากจนเกินเหตุนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบกับตัวเกมทั้งเกมเลยทีเดียว ดังนั้นเพื่อผู้พัฒนาเนี่ยจะทำการแก้ไขปัญหานี้นะครับ จึงทำการ nerf พลังของมังกรแต่แต่ละธาตุลงไป โดยความสามารถของมังกรเนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้น ก็ต่อเมื่อตัวของมังกรเนี่ยได้อยู่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเราได้มังกรเยอะเราถึงจะมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงผู้พัฒนาบอกว่าตัวของ Elder Dragon เนี่ยคนที่ได้รับการ buff นะครับ เพราะว่าจะได้เป็นเป้าหมายสำคัญมากๆในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่ามังกรแต่ละตัวนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ มังกรดินครับ โดนปรับหนักครับ ปรับเกราะและต้านทานเวทครับ จากปกติหกบวกสามเปอร์เซ็นต์ สิบสองบวกหกเปอร์เซ็นต์ และ สิบแปดบวกเก้าเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สามบวกสองเปอร์เซ็นต์ หกบวกสี่เปอร์เซ็นต์ และ สิบสองบวกแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดนปรับไปเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มังกรไฟครับ พลังเวทและพลังโจมตีนะครับ จากปกติ สี่เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มังกรน้ำครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตที่หายไปนะครับ ต่อ ห้า วินาที จากปกติ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และ buff Elder Dragon หรือมหามังกรของเรานะครับ ความเสียหายจากการเผาไหม้ต่อ หนึ่ง วินาที จากปกติ หกสิบ หน่วย เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย หน่วยเลยทีเดียวครับ damage มหาศาลครับ ทำให้ตัวของ buff Elder Dragon นั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับช่วงท้ายเกม ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของระบบครับก็ไปที่ตัวของ spell ก่อนเลยเนาะ spell แรกครับผม Exhaust ผู้พัฒนาบอกว่ามันไล่ล่าเก่งเกินไปนะครับผมเป็น rune ที่ครบเครื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโจมตีเราก็ slow ศัตรูได้ หรือว่าศัตรูจะเข้ามาฆ่าเรา เราก็สามารถ slow ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นฆ่าเราได้ยากขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงมีการลดระยะในการกดใช้งานนะครับ เพื่อให้ตัวของ Exhaust นั้นไม่ทรงพลังมากจนเกินเหตุครับลดระยะครับจาก เจ็ด กลายไปเป็น ห้า ครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของเกราะป้องกันของป้อมปราการครับ หลายๆคนนะครับคงประสบปัญหาว่าหลังจากที่เอามังกรแล้วเรียบร้อยนะครับ พอจะไปเอา Rift ต่อเนี่ย ปรากฏว่ายังไม่ทันเอา Rift จบเลยครับ เพจป้อมเนี่ยหายไปซะแล้วนะครับ พอจะปล่อย Rift มามันก็เหมือนไม่คุ้ม ต้องเอาแต่ตัวป้อมอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นนะครับผู้พัฒนาจึงทำการเพิ่มระยะเวลาให้ตัวของเพจนั้นอยู่นานขึ้นครับ จากปกตินะครับเวลาที่เพจของป้อมจะหายไป หกจุดสามศูนย์ วินาที กลายไปเป็น เจ็ด นาทีนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันป้อมปราการในช่วงต้นเกมนะครับ คือในช่วงต้นเกมเนี่ยมีหลายคนนะครับผมที่เขาอยากจะเวทป้อม หรือว่าเขาอยากจะทำเกมไวๆนะครับ แต่ว่าตัวของป้อมเองเนี่ยมันดันมีเกราะแล้วมันก็ตีเข้ายากมากๆ ดังนั้นนะครับผมจึงทำการแก้ไขจุดนี้นะครับทำให้ป้อมนั้นสามารถพังและโดนเวทได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยป้อมปราการเลนกลางและเลนบารอนนะครับเกราะและต้านทานเวทนะครับผมจะบวก ห้าสิบ ในช่วงเวลา สาม นาทีแรก จะถูกเปลี่ยนไปเป็นเกราะและต้านทานเวทจะบวก ห้าสิบ ในช่วงแค่ สอง นาทีแรกเท่านั้นครับ ดังนั้นหลัง สอง นาทีเป็นต้นไป ในบริเวณเลนกลางและเลนบารอน จะทำให้เราสามารถไปพังป้อมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อของความเสียหายของป้อมปราการนะครับ ซึ่งจุดนี้เองนะครับผู้พัฒนาบอกว่าเวลาเห็น pro player นะครับผมเขาเล่นเวลา สองต่อ หนึ่ง หรือ สามต่อ สอง เนี่ยเขาจะเข้าไป drive ป้อมเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันทำแบบนี้มันก็ทำได้นะ แต่เหมือนประมาณว่าที่เขากล้าทำเนี่ยเพราะว่าป้อมเนี่ยมันยังไม่แรงพอ ดังนั้นนะครับผู้พัฒนานะครับจึงทำการเพิ่ม damage ของป้อมเข้าไปในป้อม tier หนึ่งนะครับนั่นก็คือป้อมนอกทั้งหมดนะครับผมก็จะทำการเพิ่ม damage เข้าไปนั่นเองรวมพลังโจมตีของป้อมปราการชั้นนอกนะครับจากปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง จนถึง สามร้อยสามสิบสอง หน่วย จะกลายไปเป็น สองร้อย จนถึง สามร้อยยี่สิบห้า หน่วย โดยระยะเวลาอยู่ที่ ศูนย์ จนถึง สิบเจ็ดจุดห้า นาทีนั่นเองครับ ดังนั้นใครจะเวทป้อมก็ระวังป้อมยิงแรงด้วยนะครับ patch นี้ ต่อไปคือการหมดอายุของกลไกป้องกันการล้อมโจมตีของป้อมปราการสำหรับใครที่งงนะครับ ก็คือมันเป็นระบบที่เอาไว้ป้องกันกรณีที่มีคนมารวมตัวเอากระทืบป้อมประมาณแบบ สี่ห้า คนขึ้นไปอะครับ ตอนนี้นะครับผู้พัฒนานะครับจะทำการเปลี่ยนกลไกของมันใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากที่ตัวของ Objective แรกได้ทำการเกิดเนี่ย ห้า นาทีนะครับ จะทำให้ตัวของป้อมเนี่ยจะได้รับโบนัสการต้านทานแทน ซึ่งจะทำให้คนนะครับผมหันไปเอาตัวของ Objective ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของมังกรหรือว่าตัวของ Rift Herald ในช่วงต้นเกมแทนนั่นเองนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือสำหรับช่วงเวลา หก นาที สามสิบ วินาทีในช่วงแรกนะครับจะเปลี่ยนไปเป็น ห้า นาที แล้วป้อมปราการจะได้รับโบนัสต้านทาน เมื่อมีแชมเปี้ยนของศัตรูหลายตัวอยู่ใกล้เคียงนะครับ โดยในส่วนของค่าป้องกันเนี่ยจะมีตามนี้นั่นก็คือ ป้องกันแชมเปี้ยน สอง ตัวนะครับผมเกราะและต้านทานเวทจะเพิ่มขึ้น สิบ หน่วย ถ้าแชมเปี้ยน สาม ตัวจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย ถ้า สี่ ตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และถ้า ห้า ตัวเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบ หน่วยครับ ดังนั้นนะครับผมผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะพยายามทำให้เรานั้นอยากที่จะไปเอาตัวของ Objective มากกว่าสนใจป้อมในช่วงของ ห้า นาทีแรกของเกมนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเป็นในส่วนของ skin วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับผมจะเป็นในตัวของ Dragon Trainer Tristana ที่จะมานะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย Psy of Samira Psy of Kayle Psy of Master Yi Psy of Zed และ Warmonger Sion ครับ ส่วนอันนี้เป็นไอเทมตกแต่งครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงจิปาถะนะครับ นั่นก็คือแก้ไขบั๊กที่ทำให้การโจมตีประชิดของเจสมีโอกาสติด critical ศูนย์จุดศูนย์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 หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนี่แหละครับ มันคือบั๊กจะไม่มีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่ทำให้ติด critical ได้นั่นเอง แชมเปี้ยนเล่นฟรีประจำสัปดาห์ครับ สิบแปด สิงหาคมจนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ แบรนด์ อิฟลิน จิน เคนเนน ลีซิน ลีเวน โซลากา เทรส ซายา เซต ยี่สิบห้า สิงหาคมจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ เอเลีย kassadin คาซิก นามิ เชน ชัยวาน่า วารัส เวน เวกา ยูมิ นี่ครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับ patch สามจุด สาม บี นะครับ ในส่วนนี้เองนะครับผมมองว่าการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนไม่ได้มีผลอะไรมากมายขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามีผลต่อการ gameplay มากที่สุดเกี่ยวนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของป้อมและมังกรนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผมใครนะครับผมที่ ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของ Objective เนี่ยบอกเลยว่าใน patch นี้นะครับต้องใส่ใจมากกว่าเดิม แต่เขาเองเนี่ยก็มีการเอื้อให้ไปเอาตัวของ Objective ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมใน patch นี้หลายๆ คนอาจจะต้องปรับตัวนะครับ ถ้าดูจากทรงแล้วใน patch สามจุดสี่ เนี่ยน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเพียงพอ ถึงขนาดว่าทำให้ต้องเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้เลยแหละครับ ส่วนใครคิดยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ที่ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า